พบกับพวกเราทีม Better วิทนวิทย์
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนัชชายอดสาครค่ะ น้องออมค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐชาอรเมฆมูสิค่ะ น้องใบบัวค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพุชยายางสูง น้องมีนาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนันการเชนอินน้องปันปันค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัชนิชาเกตราชค่ะ น้องโบนัสค่ะ
นี่พวกเธอวันนี้เราได้การบ้านมาจากคุณครูด้วย คุณครูให้หัวข้อพวกเราว่า เสียงไทยสายใจแห่งชาติ เราเลยจะมาถามความคิดเห็นของพวกเธอว่าเธอคิดเห็นกันยังไงบ้างโบนัสล่ะคิดยังไงหรอ
ส่วนตัวเราคิดว่าพวกเราควรเริ่มจากการปฏิบัติเป็นตัวอย่างก่อนนะ
ใช่ใช่เราก็คิดเหมือนเธอแล้วโบนัสเช่น การปฏิบัติกิจกรรมหน้าเสาธงที่เราจะต้องเป็นตัวอย่างให้กับน้อง
อืม ดีเลยความคิดเห็นของพวกเธอสองคนดีมาก เราจะมาถามของอันปันต่อดีกว่าว่าอันปันคิดยังไงหรอ
พาน้องๆทำความดี เช่น เริ่มจากสิ่งเล็กๆ โดยการรักษาความสะอาดในในบริเวณโรงเรียนค่ะ
เราก็คิดแบบนั้นนะ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ แล้วคุณนายคิดยังไงหรอ
อืมความคิดของเธอดีมากเลย งั้นเราไปปฏิบัติกันเลยไหม
ได้
งั้นไปกันเลย
เย้ ครับมีอะไรช่วยเก็บขยะกับพี่ไหม ได้ครับ เห็นไหมคะทุกคน การเก็บขยะก็เป็นการทำความดีชนิดหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มทำความดีจากสิ่งเล็กๆ เพื่อสร้างจิตสำนึกต่อไปในอนาคตค่ะ บ๊ายบาย